สวัสดีครับ ผมนายปฐมพร กัลยา วันนี้จะมาต่อวงจรควบคุมกระบอกสูบสองทาง ด้วยวาล์วห้าทับสองครับ มาดูการต่อเลยครับ อุปกรณ์มีวาล์วสามทับสองสองตัวครับ วาล์วห้าทับสองหนึ่งตัวครับ แล้วก็กระบอกสูบสองทางหนึ่งตัวครับ ชุดปรับปรุงคุณภาพลมครับ
จัดเลยแต่ลูกกิ้งอ่ะลูกกิ้งตัวเนี้ยลูกกิ้ง ขอลองน้ำได้ครับลองดู มันอยากทอดยิ้มหรอกมั้ง เอ๋จีทอดเตียวทอดง่ายทอดง่ายครับของธนัทครับ เติมครับ โอ้ เอา
มาดูการทำงานกันเลยครับ
จะทอด จะทอดเพื่อน เสียว
ขอบคุณครับ
เจเล่
ไปเหี้ยเอ้ย